สวัสดีครับอุดรรถบ้านครับ วันนี้ครับขอนำเสนอรถสวยราคาเบาๆครับรถหลักหมื่นที่น่าใช้งานมากครับผมคันนี้สวยกริบเลยครับผมรถนายทหารครับวิ่งแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลครับผมนี่ครับรถแบบนี้ครับผมซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดี Blacklist ก็จัดได้ไม่มีปัญหาครับท่านใดมองหาอยู่ครับไม่ควรพลาดครับติดตามชมครับ
Honda City Type Z คันนี้นะครับผมเป็นตัวสุดท้ายของรุ่นนี้เลยครับผมปี สองพันสอง แท้เลยครับผม EXi Smart นะครับผมเป็นตัวพิเศษเลยครับนี่ครับสีสันสวยครับสีดำเงาสนิทเลยครับผมนี่ Honda City Type Z ครับ EXi Smart ครับผมที่พิเศษคือที่เบาะนะฮะมีพนักเท้าแขนด้วยนะฮะนี่ครับดูเลยครับยาง Continental ครับผมสวยๆเลยครับผมปี สองพันสิบแปด ครับผมรถสวยบางเฉียบทั้งคันเลยนะครับผมสีสันอยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมภาษีสิงหาปีหกนะครับภาษีนี่ปีละแปดร้อยกว่าบาทเท่านั้นครับผมราคาประหยัดมากเลยครับผมอ่าภายในฮะสวยเลยที่ไม่เคยเจอเลยครับผมเลขไมล์แท้ๆวิ่งมาน้อยมากครับเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นครับซิตี้ดูเลยครับผมพวงลงพวงมาลัยครับไม่เคยเจอฮะสวยแบบนี้ครับผมยิ่งกว่านางฟ้าครับผมภายในสดมากๆเลยครับผมรถมาแบบนี้ผมไม่ได้ไปตกแต่งไม่ได้ไปทำอะไรเลยฮะไม่มีโทรมครับผมภายในสวยจัดสุดๆครับผมรับรองได้ครับผมเปิดประตูมาเลยครับผมมาดูฮะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบถ้วนครับระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ อ่าภายในฮะดูฮะภายในสวยๆครับพวงมาลัยฮะไม่มีโทรมครับนี่ครับกลิปกลิปครับนี่รับรถนายทหารมือที่สองครับรถบ้านแท้ๆครับผมท่านใช้มาสิบกว่าปีนะครับผมนี่ครับทนุถนอมมาอย่างดีครับสวยๆแบบนี้ฮะแผงประตูฮะไม่มีย่นเลยครับผมสวยจริงๆครับ ผมไม่เคยเจอนะฮะในสภาพแบบนี้ครับผม นี่ฮะเปิดฝาท้ายเลยครับผมเดิมสนิทครับท้ายเถยเดิมสนิทไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับน็อตไม่มีขยับเลยฮะดูฮะสะอาดสะอ้านครับ ดูเลยฮะสวยงามมากๆครับผมหลุมยางนี่สวยๆครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับน้ำมันล้วนๆครับ ห้องเครื่องครับเพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดครับไม่มีชนอย่างแน่นอนครับผมรถชนไม่เอามาขายครับถ้ามีชนยินดีรับคืนเลยครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมเครื่องยนต์นี่ฮะ สวยงามนะฮะเครื่องยนต์เดิมๆครับผมฟังเสียงเครื่องเลยครับผมเครื่องพร้อมมากๆครับมาขับกันเลยครับผมขับขี่ดีครับผมดูฮะรถราคาหลักหมื่นราคามอไซค์ครับขับได้เป็นร้อยครับผมเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับผมกด kick down ให้ดูได้เลยครับผมนี่ครับอัตราโลอัตราเร่งมาครบครับผม kick down ใช้งานได้ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างครับรถสภาพพร้อมใช้งานทันทีครับรถแบบนี้ครับราคาหลักหมื่นครับผมจัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับผมติด Blacklist ออกได้ครับใช้เงิน
เพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมผ่อนเบาๆเพียงแค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นครับรถสวยสภาพแบบนี้ข้อเสนอดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับท่านใดสนใจติดต่อมาตามหมายเลขเลยนะผมเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ